ก็วันนี้คุณโยมแม่ได้ดูจีนเราโลนาดูก็ได้ถวายรายเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญอนุโมทนาด้วยนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้พูดถึง เรื่องความทุกข์นานาประการวันนี้ก็ทุกขยามยังรูรูปังအကြောင်းဟောတော်ရရှိပါတယ်สำหรับวันนี้อยากจะพูดถึง รูปขันธ์ของเรานี้เบียดเบียนเราอยู่สม่ำเสมอ เราก็ออกคำสั่งบังคับบัญชาอะไรไม่ได้ เป็นอนัตตา ก็ต้องยอมรับ ตามธรรมชาติของเขาก็โดนเบียดเบียนอยู่ทุกวันทุกวันนั่นแหละ ဒီကနေ့ပုံမှာတော့မိမိတို့ရဲ့ရုပ်ခန္ဓာဆိုတဲ့တရားဟာမိမိတို့ကိုနေ့စဉ်နဲ့အမျှတရစပ်ညှဉ်းဆဲနှိပ်စက်ပြီးတော့နေတယ်ရူပခန္ဓာနှိပ်စက်ခြင်းကိုခံနေရတာမိမိတို့အနေနဲ့ဒါဩဇာနာတော့လို့လည်းမရနိုင်ပါဘူးမိမိအလိုတော့မလိုက်ပဲနဲ့သူ့သဘောသူဆောင်နေတာကိုဒါဒီပေးစေချင်ပါတယ်ทุกวันเนื่องจากอิริยาบถของเราจะนั่งสมาธิก็ตามจะทำนั่งสมาธิธรรมดาธรรมดาก็ตามถ้านั่งนานๆก็เป็นไงบ้างก็ความทุกข์ก็เกิดขึ้นแหละในรูปขันธ์ของเรานี่เบียดเบียนเรานั่งไม่ไหวเมื่อนั่งไม่ไหวทำอย่างไรทีนี้ เราก็ขยับขยายเปลี่ยนอิริยาบถไปแล้วก็ยืนบ้างเมื่อยืนขึ้นมา ความทุกข์ที่ได้ตอนที่เรานั่งก็หายไป ยืนนานๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนั่นแหละก็ก็เป็นทุกข์เราก็ต้องเดิน แต่ นานๆก็ไม่ได้ก็ต้องนอน ไม่ได้นอนสบายสบายนอนหลายชั่วโมงก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็มันก็มีเมื่อยบางเจ็บบางปวดบางก็ต้องขยับ ก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เลย ก็แสดงว่าอิริยาบถทั้งสี่ก็ก็เบียดเบียนเราทุกวันนั่นแหละเราก็ต้องขยับโตอยู่เสมอ เปลี่ยนอิริยาบถอยู่เสมอ ถ้าไม่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถเราไม่อยากจะเจ็บไม่อยากจะปวด ก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ ตามธรรมชาติของเขาเราก็ต้องยอมรับ မိမိတို့နေ့စဉ်နဲ့အမျှဣရိယာပုထ်လေးပါးဆိုတဲ့ရူပခန္ဓာတရားကလည်းနှိပ်စက်ပြီးတော့နေပါတယ်တရားထိုင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ရိုးရိုးထိုင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ကြာကြာထိုင်လို့မနိုင်ပါဘူးကြာကြာထိုင်လာတဲ့အခါကျတော့နာရာကျင်နာခိုက်တဲ့ခဲနာညောင်းနာနာနာဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်အဲ့ဒါရုပ်ရူပခန္ဓာတရားနှိပ်စက်နေတာဒါမိမိအလိုအကြိုက်မလိုက်ပဲနဲ့သူတစ်ပါးသူဆောင်နေတာဒါအနတ္တသဘောပါပဲဒါကြောင့်ဣရိယာပုထ်ဆိုတာခဏခဏပြင်ပြနေရတယ်ကြာကြာလေးထိုင်လို့မရကြာကြာလေးရပ်လို့မရကြာကြာလေးလျှောက်လို့မရကြာကြာလေးလှဲနေလို့လည်းမရပါဘူးဒါကြောင့်နေ့စဉ်နဲ့အမျှဣရိယာပုထ်လေးပါပြောင်းလဲပြီးတော့ပေးနေရတယ်ပြုပြင်ပေးနေရတယ်ဒါဒီစကြနာကဘာလဲဆိုတော့ရုပ်ဆိုတဲ့ရူပခန္ဓာတရားဟာမိမိတို့ကိုအမြဲတမ်းဆွဲပြီးတော့နေတယ်မိမိတို့ဟာရုပ်ရူပခန္ဓာတရားအနှိပ်စက်ခြင်းကိုခံနေရတယ်ဆိုတာသိပြီးစေချင်ပါတယ်ก็ไม่ใช่เฉพาะอิริยาบถอย่างเดียวก็เราก็ต้องแก่ไปทุกวันไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากจะมีโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดขึ้นเวลาไม่อยากจะตายก็ต้องตายก็แสดงว่าในชีวิตของเรานี้รูปขันธ์นี้รูปของเรานี้กายของเรานี้ก็เบียดเบียนเราอยู่เสมอ ต้องได้แก่ต้องได้เจ็บต้องได้ตาย ไม่อยากจะแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากจะเจ็บก็ต้องเจ็บไม่อยากตายก็ต้องตายเราก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ก็เป็นอนัตตาให้พิจารณาว่าเป็นอนัตตา မိမိရဲ့ဘဝမှာနေ့စဉ်အမျှအိုပြီးတော့နေကြတယ်။အိုခြင်းတရားနှိပ်စက်သလိုနာခြင်းတရားဆိုတာရောဂါပေါင်းစုံနှိပ်စက်ပြီးတော့နေကြတယ်။အချိန်တန်တော့သေခြင်းတရားကနှိပ်စက်အောင်ပါပဲ။အဲ့ဒီအိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းတရားနှိပ်စက်ခံရတာမိမိတို့အနေနဲ့အမိန့်ပေးလို့မိမိအလိုကြိုက်လိုက်အောင်ဘာမှလုပ်ပေးလို့မရပါဘူး။မအိုချင်လည်းအိုနေရတယ်မနာချင်လည်းနာမနေချင်လည်းနေနေရတယ်။ဒါလည်းအနတ္တသဘောတရားတစ်ခုပါဆိုတာသိပြီးစေချင်ပါတယ်။ในชีวิตของเรา เราก็มีตาหูจมูกลิ้นกายเมื่อมีตาเป็นไงบ้างก็มีปัญหาเรื่องตา เจ็บตา ต้องหยอดตา ต้องกินยา ต้องใส่แว่นตา อย่างนี้เป็นต้น มีตาก็มีปัญหาเรื่องตา เราก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ ก็เกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับนั่นแหละ ก็มีหู หูของเราก็มันก็จะดีเหมือนเดิมแล้วแหละ ฟังไม่ก็จะชัด อาจจะต้องใช้แบตเตอรี่ก็ได้ จะต้องกินยาหยอดหยอดยาก็ได้ อันนี้แหละโดน มีหูก็มีปัญหาเรื่องหูก็เบียดเบียนเรา เราก็มีจมูก มีจมูกเราก็เป็นปัญหาเรื่องจมูกหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เป็นไซนัสบ้างต้องกินยาบ้างดมยาบ้างต้องผ่าตัดบ้างอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละก็เรามีรูปเรามีจมูกมันก็ต้องเบียดเบียนเราเราก็โดนรูปขันธ์เบียดเบียนของเราอยู่เลยเราก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ เราก็มีลิ้นเราก็มีฟันเราก็มีปากเราก็มีฝีปาก ก็เราก็มีปัญหาเรื่องฟันบ้างเรื่องเหงือกบ้างเรื่องฝีปากบ้างเรื่องปากบ้างเรื่องลิ้นบ้างก็มีรูปก็มีทุกข์ทั้งนั้นแหละก็มีปัญหาอยู่เลยก็ก็จำเป็นจะต้องมียารักษาดูแลอยู่เลยอันนี้ไม่อยากจะเกิดขึ้นมันก็เกิดไม่อยากจะเป็นมันก็เป็นนอกกายของเราเป็นไงบ้างก็มีกายก็มีเป็นทุกข์เป็นทุกข์แล้วโรคอานาประการก็เกิดขึ้น.
โรคนานาประการมีหัวใจก็มีโรคโรคเกี่ยวกับหัวใจบางมีปอดก็โรคปอดมีไตก็โรคไตก็มีตับก็มีโรคตับ มีสมองก็โรคสมอง มีผิวหนังก็มีโรคเกี่ยวกับผิวหนัง มีกระดูกก็ต้องมีโรคเกี่ยวกับกระดูก มีกล้ามเนื้อก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บที่ว่ากล้ามเนื้อเรามีโลหิตก็มีโรคเกี่ยวกับโลหิตก็แสดงว่ากายของเรานี่มีโรคนานาประการเกิดขึ้นมากกับน้อยมีกันทั้งนั้นน้องมีกันทั้งนั้น เราไม่อยากจะเป็นมันก็เป็นก็แสดงว่าก็เป็นอนัตตาเหมือนกัน ไม่มีဘဝမှာစဉ်းစားကြည့်တဲ့အခါမှာမျက်စိတွေရှိတယ်နားတွေရှိတယ်နှာခေါင်းရှိတယ်လျှာတွေရှိတယ်ကိုယ်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီမျက်စိနားလျှာကိုယ်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့မှာလည်းပဲဆိုင်ရာဆိုင်ရာရောဂါတွေရှိပြီးတော့နေပါတယ်အဲ့ဒီရောဂါတွေနှိပ်စက်ခံနေရတယ်မျက်စိဖြစ်တဲ့ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မျက်စိရောဂါတွေရှိလာကြတယ်မျက်စဉ်းခတ်ရတယ်ခွဲစိတ်ရတယ်မျက်မှန်တပ်ရတယ်အဲ့ဒါမျက်စိရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မျက်စိရောဂါဆိုတာရှိတယ်နားရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်နားချာတော့လည်းမကောင်းတော့ဘက်ထရီထည့်ပေးရတာနဲ့တော့ဆေးသောက်ရတာနဲ့ခွဲစိတ်ရတာနဲ့နားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းရောဂါတွေရှိကြပါလေနှာခေါင်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်နှာခေါင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါတွေဒါအသက်ရှူမဝတော့ဆိုင်နာဖြစ်တာတို့အဲ့တော့မဖြစ်ချင်လည်းသဘောတိုင်းဖြစ်ပြီးတော့နှိပ်စက်နေတာဒါလည်းဒါအနတ္တသဘောပါပဲမိမိမှာလျှာတွေရှိတဲ့အတွက်သွားတွေရှိတဲ့အတွက်ပါးစပ်တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့တော့သွားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါတွေသွားဖုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါတွေနှာခေါင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါပါးစပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါတွေရောဂါပေါင်းစုံရှိပြီးတော့နေကြတယ်ခန္ဓာကိုယ်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရောဂါပေါင်းစုံဆိုတာရှိကြပါတယ်အရိုးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အရိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါအရေရှိတဲ့အတွက်အရေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါနှလုံးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်နှလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါအဆုတ်ရှိတော့အဆုတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါအသည်းတို့စာရှိသည်ဖြစ်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အသည်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဂါစသည်ဖြင့်ဖြစ်ပွားပြီးတော့နေကြပါလေအဲ့တော့ဘဝမှာအနေနဲ့အများဒီရောဂါတွေခံစားနေရတယ်ဒီရောဂါနှိပ်စက်ရုံခံစားနေရတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ရုပ်ခန္ဓာရှိလို့ ရုပ်တရားကနှိပ်စက်ပြီးတော့နေကြတယ်။ဒါမိမိအလိုတိုင်းမိမိအကြိုက်တော့မပါသူ့သဘောသူဆောင်နေတာနှိပ်စက်နေတာကိုဒါခံစားနေရကြနေကြရပါတယ်။အဲအနတ္တသဘောမြင်အောင်ကြည့်ပေးစေချင်ပါတယ်။บางครั้งก็เป็นไงบางทุกวันทุกวันเนี่ยพอเรามีกายเราก็ต้องมีธุระภาระจะไปห้องน้ำบ้างไปหนักไปเบาบ้าง ก็อาบน้ำอาบท่าบ้างทำควันบ้างอย่างนี้เป็นต้นไม่ทำก็ไม่ได้เขาเราก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้เมื่อเกิดขึ้น เราก็ต้องยอมรับนั่นแหละก็ให้เห็นว่าเป็นอนัตตาเราบังคับบัญชาไม่ได้ เราก็โดนรูปขันธ์นี่เบียดเบียนเราอยู่เลยอันนี้เราก็ต้องรู้จักคิดพิจารณานั่นแหละ နေ့စဉ်နဲ့အမျှရုပ်ခန္ဓာရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အပေါ်လေးသွားရရေမိုးချိုးရတာသွားတိုက်ရတာစရှိသဖြင့်မလုပ်ချင်တဲ့တော့နေနေရတယ်ဒါအစိုးမရတဲ့သဘောလေးတော့သူသဘောသူဆောင်နေတာသူနှိပ်စက်နေတာကိုယောခံစားရရတယ်မိမိတို့ကြလိုက်မပါမိမိတို့အလိုကြိုက်လိုက်ပြီးတော့ဖြစ်မနေဘူးဆိုတဲ့အနတ္တသဘောကိုစိတ်နှလုံးသွင်းပေးစေချင်ပါတယ်ก็ทุกวันพอเรามีรูปเรามีกายเพื่อข้าวปลาอาหารบ้างเพื่อนุ่งห่มบ้างเพื่อที่อยู่ที่อาศัยบ้างเพื่อสุขภาพบ้างเราก็ต้องดิ้นรนดูแลรักษาทุกวันทุกวันนั่นแหละเหนื่อยไหมก็บางท่านอาจจะไม่เหนื่อยไม่คิดว่าเป็น อาจจะเป็นคิดว่าเรื่องสนุกก็ได้ จริงๆก็รูปขันธ์นี่แหละเบียดเบียนเรา เราจำเป็นจะรับประทานอาหาร เพื่อจะได้รับประทานอาหารเราก็ต้องทำมาหากินเราก็เรื่องนุ่งห่มเราก็ต้องก็ดูแลร่างกายของเราก็เรื่องที่อยู่ที่อาศัยเรื่องสุขภาพ ก็แทบจะไม่มีเวลาว่างทุกวันทุกวันนี่แหละเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องนุ่งห่มเรื่องที่อยู่ที่อาศัยเรื่องสุขภาพ พอเราโดนรูปขันธ์เบียดเบียนเรา เราก็ต้องยอมรับมันไปให้คิดถึงว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้เป็นอนัตตาမိမိတို့ဘဝမှာနေ့စဉ်နဲ့အမျှ ပြီးတော့စာရေးဝေနေထိုင်ရေးကျန်းမာရေးด้วยလုံးပါရတာအင်မတန်မှပင်ပန်းပါတယ်ဆင်းရဲလှပါတယ်အဲ့ဒါကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ပေးဖို့ရုပ်တရားရှိလို့သာလေဒီစာရေးတို့အေးတို့နေထိုင်ရေးတို့ကျန်းမာရေးတို့အဲ့ဒီဒီတွေမနေမနာပင်ပန်းပါနဲ့အဲ့ဒီအစာပြသွားလာလှုပ်ရှားပြီးတော့နေကြရတယ်ဆိုတာအမှန်ဆင်းရဲပါတယ်ဒါလည်းအနတ္တသဘောပါပဲမိမိမလုပ်ချင်တဲ့တော့ရတယ်ဒါဘဝပေတာဝန်ရခန္ဓာရဲ့ခန္ဓာပေးတဲ့တာဝန်ရလုပ်ကြရတာဖြစ်ပါတယ်บางครั้งบางคราวคิดดูก็แล้วกัน เรากำลังดูอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะดูละครก็ได้ดูหนังดูละครก็ได้ดูข่าวก็ได้กำลังดูกำลังดูสนุกอยู่เป็นไงบ้างก็ก็ต้องลุกขึ้นต้องไปห้องน้ำห้องท่าไปเห็นไหมนี่บางครั้งกำลังฟังเพลงหรือคุยกับเพื่อนกำลังคุยกันดี ก็จำเป็นต้องวิ่งไปห้องน้ำห้องส้วมก็มีบางครั้งเรากำลังรับประทานอาหารเนี่ยอร่อยอร่อยนั่นแหละก็ยังไม่เสร็จก็วิ่งไปห้องน้ำห้องส้วมก็มีเราบางครั้งเราก็นั่งสบายสบายนอนสบายสบายก็ต้องลุกขึ้นต้องรีบไปห้องน้ำก็มีบางครั้งบางคราวเราก็ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิกำลังดีก็รูปของเราเบียดเบียนเราก็ต้องรีบไปห้องน้ำห้องส้วมก็มีก็แสดงว่ารูปขันธ์นี่เบียดเบียนเราตลอดเวลา ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายให้คิดพิจารณาดูชีวิตของเรานี่เราโดนรูปขันธ์นี้เบียดเบียนเราอยู่ทุกวันทุกวัน ก็เป็นอนัตตานั่นไม่ทำก็ไม่ได้ ก็ต้องยอมรับมันไป แต่ถ้าเราเห็นถึงว่าเป็นอนัตตาเป็นการบังคับบัญชาไม่ได้ ก็เป็นบุญเป็นกุศล ก็จากนั้นไปก็บ่ได้เห็นรูปขันธ์เบียดเบียนเราทุกวันทุกวัน เราอยากจะพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้เพื่อจะได้เพื่อจะได้พ้นจากความทุกข์เราก็ต้องสร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีเจริญยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเราก็เจริญวิปัสสนาภาวนา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายให้เห็นถึงความทุกข์ทุกที่รูปขันธ์ที่เบียดเบียนเราทุกวันทุกวัน ก็ให้เกิดธรรมะสังเวชให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจ อยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์กายทั้งหลายเหล่านี้ ก็ให้เจริญวิปัสสนาภาวนาใครมีดวงตาเห็นธรรมพ้นจากความทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานกันทุกๆท่านเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็မိမိရဲ့ဘဝမှာစဉ်းစားကြည့်တဲ့အခါကျတော့တခါလေဒီ သီချင်းတော့၎င်းတကူပဲဟိုရင်မော်ဒီရုပ်ရှင်ပဲကြည့်နေမလားညင်ပဲကြည့်နေမလားသဆုံတို့ကိုကြည့်ပြီးတော့ကျင်အားရမှုရှိတဲ့အချိန်ကာလမှာရုပ်ခန္ဓာရဲ့ညှဉ်းဆဲနှိပ်စက်မှုခံရတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါအပေါ်လေးသွားဖို့ပြေးရတာလည်းရှိတတ်ပါတယ်အခါလေးကျတော့ သီချင်းနဲ့နားထောင်ရင်းနဲ့ဒါမှမဟုတ်မိမိရဲ့မိတ်ဆွေသူငယ်ချင်းတွေနဲ့စကားပြောတော့ကောင်းတော့မှာပဲအဲ့တော့အိမ်သာပြေးရတာလည်းရှိပါတယ်တခါလေကျတော့စားလို့သောက်လို့အမှန်ကောင်းတဲ့အချိန်မှာပဲရုပ်ရဲ့ညှဉ်းဆဲနှိပ်စက်မှုဒဏ်ခံရတဲ့အခါကျတော့ပြေးပြီးတော့အိမ်သာတက်ရတာလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါခါလေးကျတော့ ထိုင်ရတော့ရတာအဆင်ပြေပြေရှိနေတဲ့အချိန်ခါကာလမှာချွတ်ခါလေးမှာအဲ့လိုကောင်းတဲ့အချိန်မှာအဲ့တော့ပေါ်လေးသွားတဲ့စီရှိတဲ့အခါကျတော့ပြေးရတာလည်းရှိပါတယ်တခါလေကျတော့ဘုရားရှိခိုးတဲ့အချိန်ခါကာလမှာတရားထိုင်တဲ့အခါမှာထိုင်လို့ကောင်းလို့ဘုရားရှိခိုးလို့ကောင်းတော့တဝက်တစ်ပျက်နဲ့ ရုပ်ရဲ့ခန္ရုပ်ခန္ဓာညှဉ်းဆဲနှိပ်စက်ခံရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အိမ်သာကိုပြေးရတဲ့အချိန်ပေါင်းကလည်းနည်းမှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါကိုသိပြီးတော့ရုပ်တရားရှိလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းညှဉ်းဆဲနှိပ်စက်ခြင်းကိုခံရမယ်ဆိုတာသိပြီးတော့ဓမ္မသံဝေဂရပြီးတော့အဲဒီခန္ဓာခန္ဓာဒုက္ခ ကနှိပ်စက်ခြင်းမှလွတ်မြောက်အောင်ဒါဦးတည်ချက်စိတ်ထားပြီးတော့ဒီဘဝမှာတရားမြဝိပဿနာတရားကိုပွားများအားထုတ်နိုင်ပြီးတော့ကဒုက္ခရဲ့လွတ်မြောက်ရာဒုက္ခရဲ့အဆုံးဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအညာပူညာဖြင့်ကိုယ်စီကိုယ်ငှရယူခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း ก็ต่อไปจะลำดับพร้อมกันนะ。